สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีธนูหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีธนูในช่วงเดือนเมษายน 2565 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 21 ธันวาคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้ค่ะจะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัว และสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbyluktan เลยนะคะ เดือนเมษายนนี้ชาวราศีธนูจะเป็นไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณนะคะคือ Ten of Pentacles ค่ะ Two of Pentacles Nine of Swords นะคะ Three of Cups ค่ะ King of Wands Five of Swords Five of Pentacles ค่ะ Ten of Wands Strength และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Justice ค่ะลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณนะคะใช้ความอดทนพยายามแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ด้วยภาวะในการเป็นผู้นำนะคะ จนประสบความสำเร็จแล้วก็มีโอกาสที่จะ จดทะเบียนบริษัทมั่นหมายแต่งงานได้ค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมา Five of Pentacles ขึ้นมาบ่งบอกถึงสภาวะที่อาจจะอยู่ในภาวะขาดทุน หรือว่าต้องอดทนพยายามการเงินที่ผ่านมาอาจจะมีความร่อยหรอลงไปนะคะ ตัวของ Ten of Wands ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าคุณเองอาจจะรับผิดชอบอะไรหนักๆ ในข้อเสียก็ยังมีข้อดีนะคะ การที่เราเจอปัญหาอุปสรรคปัญหามันทำให้คุณทุ่มเททำให้คุณพยายามนะคะ แก้ไขด้วยสติปัญญาของตัวเองค่ะ ตัวของ Strength ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าตัวคุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณจะแก้ไขปัญหาจากสติปัญญา จากความสามารถและไม่ย่อท้อนะคะ ไพ่ตรงกลางของคุณเดือนนี้เป็น Ten of Pentacles ค่ะ คุณมีโอกาสที่การงานที่พุ่งนะคะ สิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้ค่ะ มันจะออกดอกออกผลได้อย่างดี Ten of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย มีโอกาสได้รับมรดกนะคะ มีโอกาสที่ การงานด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือว่างานด้านของที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากนะคะ หรือว่าธุรกิจครอบครัวต่างๆเนี่ย ถือว่าจะปังมากๆสำหรับเดือนนี้ การเงินจะดีพุ่งทะยานขึ้น แต่มันมาจากความอดทนพยายาม ความรับผิดชอบของตัวคุณนะคะ ตัวของ King of Wands ขึ้นมาค่ะ ลูกตามาว่าตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มีvision นะคะ มีวิสัยทัศน์อันกว้างไกลนะคะ อาจจะมองไประยะไกล มีการวางแผนวาง structure อย่างดีนะคะ แต่สิ่งสำคัญเนี่ย ตัวของ King of Wands เนี่ย บางคนอาจจะเหมือนกับบ้างาน บ้างงาน บ้าเงินค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะด้วยความว่าคุณเองอาจจะต้องรับผิดชอบใน สถานการณ์ของครอบครัวหรือเป็นผู้นำครอบครัว ฉะนั้นตัวคุณเนี่ยค่ะก็เหมือนกับโฟกัสไปที่เป้าหมายค่อนข้างสูง แต่สิ่งสำคัญเนาะคืออย่าลืมครอบครัว อย่าลืมคนรอบข้างนะคะ ฟังคนอื่นบ้างมันจะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเองนะคะ ตัวของ Five of Swords ขึ้นมาค่ะ ภาวะของคุณเนี่ยคุณเองอาจจะมีอีโก้นะคะ บางครั้งอาจจะต้องระวังเรื่องตรงนี้ไว้นะคะ เพราะว่าบางครั้งการที่คุณนะคะเป็นคนที่เก่งมีความสามารถมากแต่การที่คุณไม่ได้รับฟังคนอื่นนะคะ บางครั้งอ่ะมันอาจจะขาดในเรื่องของการสื่อสารนะคะ คนอื่นก็ไม่กล้าบอกคุณนึกออกไหมเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความเก่งความสามารถค่อนข้างเยอะนะคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ คือมันเหมือนคุณทำได้ไหมคุณทำได้แต่คุณจะเหนื่อยนะคะ ตัวของ Two of Pentacles แล้วก็ Nine of Swords ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้เงินปังก็จริง แต่ว่างานมันอาจจะล้นมือจริงๆแล้วอะค่ะ สิ่งที่คุณควรทำคือคุณควรหาทีมงานที่ดี แต่ไม่ใช่การที่แบบแบกทุกอย่างไว้กับตัวเอง ควรจะกระจายงานให้คนอื่นนะคะ งานของคนจันรู้สึกว่ามันเป็นการที่แบบทำงานแบบล้นมือไปเลยอะค่ะ แล้วก็ Two of Pentacles ขึ้นมาค่ะ การเงินของคุณเนี่ยเดือนนี้เงินเข้ามาเยอะก็จริง แต่มันเป็นการหมุนซ้ายจ่ายขวา เงินเข้ามาเนี่ยค่ะ ถ้าคุณบริหารจัดการคุณต้องปรับ balance ให้ดีนะคะ ความเครียดความวิตกกังวลเดือนนี้ค่อนข้างสูง บางครั้งการรับผิดชอบอะไรที่มันหนักเกินตัวเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับได้นะคะ ตัวของ Three of Cups ขึ้นมาค่ะ ลูกตามมองว่าคุณเองควรจะมีหุ้นส่วนหรือว่ามีโอกาสที่จะลักษณะของการที่มีหุ้นส่วนเข้ามานะคะ มีโอกาสที่จะแบบใช้เพื่อนใช้ในเรื่องของคนในครอบครัวมาเป็นกัลยาณมิตรต่อกันมาเป็นหุ้นส่วนกันนะคะ มีโอกาสในการตั้งบริษัทได้นะคะ มีความยุติธรรมได้ค่ะ แบ่งสัดส่วนกันอย่างชัดเจนเนาะ แต่มองว่าการงานการเงินเนี่ยเดือนนี้คือเหมือนกับจะแบกรับภาระอะไรค่อนข้างเยอะ แต่คุณสามารถทำให้มันดีขึ้นได้โดยการที่รับฟังคนอื่นบ้างนะคะ แล้วก็ทำอะไรตามความยุติธรรมนะคะ แบ่งสัดส่วนกันอย่างชัดเจน แล้วก็กระจายงานให้คนอื่น การงานแล้วก็การเงินของคุณก็จะดีได้ เงินมันมีเข้ามาเป็นเงินก้อนนะคะ แต่ว่าต้องรู้จักการบริหารจัดการให้ดีนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างตามความยุติธรรมจะทำให้ มีความมั่นคงได้ในระยะยาวนะคะ ในมุมของการเรียนค่ะ ช่วงที่ผ่านมา Five of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย คะแนนอาจจะได้น้อยกว่าที่เราคิดนะคะ เดือนนี้ก็เลยมีโอกาสในการที่จะทุ่มเทการงานค่อนข้างมากนะคะ ในเรื่องของการเรียนเนี่ย บางคนเนี่ยทำงานแบกรับภาระอะไรค่อนข้างเยอะ บางคนมีโอกาสในการเป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะ เดือนนี้ที่ตามมองว่าน้องๆชาวราศีธนูเนี่ยจะได้คะแนนที่ดีขึ้น แต่ว่าต้องระวังเรื่องของทีมงานนะคะ มันเหมือนกับคนที่เคยรับปากว่าจะช่วยค่ะ มันเหมือนแบบไม่ค่อยได้รับความยุติธรรม ไม่ค่อยได้รับความร่วมมือสักเท่าไหร่นะคะ Two of Pentacles เนี่ยพี่ตามมองว่าการเรียนอะไรของเราเนี่ยค่ะ มันอาจจะล้นมือเลย มันเหมือนอาจจะมีงานกิจกรรมอะไรต่างๆ เข้ามาพร้อมๆกันนะคะ ทำให้มันเหมือนแบบทำไม่ค่อยทัน หรือว่าในอีกมุมนึงอะค่ะ บางครั้งเนี่ยคนเหมือนกับว่าต้องเต้นสมมตินะ เราต้องทำงานเป็นทีม แต่ว่าคนไม่มาซ้อม หรือคนไม่แบบมาให้ความร่วมมือ มาซ้อม มาทำกิจกรรมร่วมกัน มาทำให้มันมีความติดขัดอยู่ ทำให้เราเครียดวิตกกังวลนะคะ ถ้ามีปัญหาพี่ตันอยากให้ลองปรึกษาคุณพ่อนะคะ หรือว่าคนในครอบครัวจะให้คำตอบที่ดีได้นะคะ เดือนนี้อาจจะมีความเครียดวิตกกังวลอยู่ค่อนข้างเยอะ แต่สุดท้ายค่ะ เราจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างไปได้นะคะ แล้วก็ได้รับความยุติธรรม ได้คะแนนตามความยุติธรรมของเราเลย ซึ่งพี่ตามมองว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ คะแนนออกมาค่อนข้างดีนะคะ ในส่วนของความรักคนโสดนะคะ เดือนนี้มีโอกาสที่จะเจอกับคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะมาจากครอบครัวหรือว่าคนในวงสังคมนะคะ เพื่อนนะคะ แนะนำกันมาได้ค่ะ เพื่อนที่เรียนด้วยกันนะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกันนะคะ จะมีลักษณะนี้เข้ามาได้นะ ในส่วนของ ความรักของคนมีคู่นะคะ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีภาวะน้อยอกน้อยใจค่ะ คุณหรือคนรักของคุณเนี่ยดูค่อนข้างที่จะเหมือนทำงานหนักนะคะ จะหักโหมในเรื่องของการงานนะคะ มันทำให้เวลาในการเป็นครอบครัวของเราอะค่ะ มันอาจจะน้อยไปในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีภาวะที่น้อยอกน้อยใจเข้ามานะคะ แล้วก็ตัวของ Five of Swords เนี่ยขึ้นมาเนี่ย บางครั้งการกระทำของเรามันทำให้เขาหรือเราเนี่ยอาจจะมีความคิดมีอีโก้อยู่อะค่ะว่าแบบไม่มีเขาเราอยู่ได้ แต่ Two of Pentacles Nine of Swords ขึ้นมาค่ะ การกระทำแบบนี้นะคะ การที่เราหักโหมในเรื่องของการงานมากเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เราลังเลสงสัยในเรื่องของความรัก หรือบางคนเนี่ยเราอาจจะมี คนที่เป็น choice เข้ามาทำให้เราสับสนวุ่นวายใจไม่รู้จะไปในทิศทางไหนนะคะ แต่ Three of Cups นะคะ Ten of Pentacles แล้วก็ Justice ขึ้นมา ลูกตามองว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะที่เก็บเงินแต่งงานก็ได้นะ มีภาวะที่ความรักอะค่ะ มันมีโอกาสที่เรากำลังคิดหนักคิดมากอยู่ก็จริง แต่สุดท้ายค่ะ ผลลัพธ์ของเรามันคือการไปถึงความสำเร็จนะคะ ความรักเนี่ยมันอาจจะต้องมีการปรับการจูนเรื่องอะไรที่เคยเป็นประเด็นปัญหาขอให้หันหน้ามาคุยกันนะคะ ลดอีโก้ลงไป ความรักความสัมพันธ์จะไปในทางที่ดีได้ และ justice ขึ้นมาเนี่ย แต่มองว่ามันมีโอกาสจดทะเบียนสมรสนะคะ มีโอกาสในการที่ มีความเป็นครอบครัวมาก เดือนนี้ลูกตาลมองว่าความรักอะค่ะ มันเป็นไปในการปรับสมดุลนะคะ เรื่องอะไรที่เคยน้อยอกน้อยใจกันขอให้คุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ มันจะทำให้ปรับจูนเข้าหากันได้ในที่สุดนะคะ มองไปในเป้าหมายในการเป็นครอบครัวร่วมกันก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนราศีธนูค่ะ ในส่วนของสุขภาพเดือนนี้แนะนำว่าต้องระวังเรื่องของการทานอาหารนิดนึงเนาะ โรคกระเพาะต่างๆ หรือว่าการทานอาหารผิดสัดส่วนเนาะ มันอาจจะแบบเอฟเฟกต์กับร่างกายทำให้โภชนาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ความเครียดความวิตกกังวลนะคะ พยายามทานน้ำให้มากขึ้น ปรับสมดุลของร่างกายนะคะ เวลากิน เวลานอนนะคะ พยายามแบบว่าเช็คดีๆนะคะ ทานอาหารให้มันถูกสัดส่วน มันจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรานะคะ ในส่วนของการทำบุญเดือนนี้แนะนำเป็นการบริจาคเงินให้กับคนยากไร้นะคะ บริจาคทานเนาะ บริจาคให้กับมูลนิธิที่ดูแลเรื่องของครอบครัวต่างๆนะคะ งานด้านศาล งานด้านเยาวชนนะคะ หรือจะเป็นพวกสถานที่นี้ต่างๆนะคะ ทัณฑสถานต่างๆ ก็จะเป็นอะไรที่ดีเสริมบุญให้กับคุณนะคะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดเลยค่ะว่าการทำบุญเนี่ย จริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรเนี่ย มันได้หมดเลย ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธา ตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสินเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ